ครับผม กับสามยกมวย ชาญณรงค์เกียรติมงคล ก็ดูรูปร่างครับดูรูปร่าง เซียนวัน โอ้ แม่ สูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยว่างั้นครับ
จริงๆแล้วคู่นี้นะก็อายุไล่เลี่ยกันนะครับ59ปีนะครับ สำหรับมุมแดงนะครับดังในโซเชียลนะครับวันนี้นะครับ ชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับ ส่วนเซียนบอลนะครับหรือเซียนบอลสะพานดำเซียน AMA นะครับปักหลักฐานนะครับที่อุดรนะครับ โอ้โห มวยอะไรขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โหไม่มีใครยอมใครนะครับโอ้โหเข่าแหลมแหลมเข่าแหลมแหลมโอ้โหเข่าแหลมแหลมเจอหมัดนะ
ธรรมดาอาจารย์
ดูฮะ มีตุยนะโอ้โห
เอาแรกเอาแข้ง
สายยาว มีสายยาวครับ
อยู่กันครับอยู่กัน
สายยาว
ใครจะหลับก่อนใครใครจะหลับก่อนใคร
เอานะครับ
เตรียมจอน
ยาดมยามองเตรียมให้พร้อมนะใครจะเป็นลมมาดูเอาเข่าแหลมแหลม
เตรียมบอลน้ำเงิน ชาญณรงค์ ชาญณรงค์แดง ชาญณรงค์แม่ยังคงแม่เหมือแดงเหมือแดงว่างั้นครับก็ดูกันนะ
คู่นี้ไม่ธรรมดานะ
ครับอาจารย์ไม่ธรรมดาหรอกเนี่ยยังคงเดินครับชาญณรงค์
โอ้โหศอกซ้าย โอ้โหจั่วลงไปแล้ว
ไม่โดน
ไม่พอๆกัน
โอ้ ลงลงลง
หมัดเดียวนะครับ
เอา
คุณหมอครับคุณหมอเชิญคุณหมอบนเวที
คุณหมอยังอยู่กับเราครับสบายใจได้เลย
โอ้น็อกเลยครับ
ลุกขึ้นมา
ร่วงไปเลยครับ